ใส่บาตร
ใส่บาตรตอนเช้า
ครูบากำลังมา ครูบาเพิ่นมาสิมาแต่เช้าๆ อากาศตอนเช้ากำลังดี กำลังมา กับแล้วเนาะ มันมีคนใส่บาตรหน่อย
ต้องติดไปน้องอู่ก็ไปชำเหนืออยู่ครับปีนี้
ไป
กูก็ยง เป็นป่า แล้วบุญบ้านที่ว่าไป
บ่ ยังบ่แล้ว ไปแล้ว ไป <laughs>
นี่แต่งกินไว้ไปส่งพ่อจ้อยกับแม่จันอยู่ให้อะทุกคนวันนี้สิพาน้องตุ๊กไปให้เด้อเจอกันคลิปหน้าทุกคนว่าสิพาน้องตุ๊กไปให้แต่ว่าคลิปนี้นี่สิมาแต่งกินเนาะทุกคนแต่งกินไปส่งแม่อยู่ให้ เฮ็ดอบเป็ดเนาะแม่บอกให้เฮ็ดอบเป็ด
นี่เนาะทุกคน
ใส่น้ำปลาบ่ใส่ปลาแดก แล้วก็ นัว
ผงวิเศษ
ผงวิเศษเอ้ยจงบอกข้าเถิดใครแต่งกินเลิศในปัตตภี
<laughs> อันนั้นกระจกวิเศษเลย
นี่
นี่
แล้วก็ล้างไปพร้อม แซ่บนะ
แสบที่น้ำล้างครกนี่แหละ
แซ่บที่น้ำล้างครก คนเนาะทุกคน อบนี่มันจะบ่มีข้าวเบื่อเดี๋ยวกันถ้าเป็นอ้อยังค่อยมี เอาใส่น้ำเอาไหลนี่โอ้ยตก เพื่อแบบว่าอ้อมให้มัน
มันเปื่อยหน่อยนึง
เปื่อย ขาวมอนเนาะ ขาวมอนสู้ชีวิต
แสง
ไปเจอชีวิตสู้กับ ทุกคนมื้อนี้สิมา เล่าเรื่องตอนสมัยอู้กับตุกเฮียนนำกันให้ฟังเนาะเดี๋ยวไปเอาขาตั้งกล้องมาตั้งก่อนเนาะ เดี๋ยวขาตั้งกล้องมาตั้งก่อน
จ้ะ
โอ้โหหน้าผาก หน้าอู้นี่ยังผ่านได้อัน ล้างหน้าทุกคนยังผ่านได้แต่งหน้าผ่านได้เฮ็ดอันเลย
สุดตุกหันเสื้อบ้านมือเสาร์นี่เนาะทุกคนเนาะ
หลายคนก็เชื่อว่าเห็นคลิปที่แล้วแบบแต่งตัวเด้อเนาะ เพราะปกติบ่ค่อยได้แต่งเนาะทุกคนแล้วก็สิมาเว้าเรื่องตอนสมัยเรียนให้ทุกคนฟังเนาะตอนสมัยเรียนนี่ตอนนั้นเรามีวีรกรรมนำกันวีรกรรมหนึ่งที่แบบว่าเป็นวีรกรรมที่แบบบ่ลืมเลย
<laughs>
แต่ว่าอันเล่าเรื่องมานี่ก็เป็นเล่าเรื่องแบบตะกี้เฮายังน้อยแต่อู้ก็อายุประมาณ17 18นี่แหละตอนไปเรียนอยู่เวียงน้ำหนักสิอายุประมาณ18ทุกคนเรียนปีหนึ่งเนาะ
แม่
ตอนนั้น
89 ปี
มีรุ่นอ้ายนะทุกคนเป็นรุ่นอ้ายที่อันมาแบบว่ามาจีบอู้สิหนะแล้วทีนี้
คืออูเราฟังก่อนเนาะ
มาจีบอู้แล้วทีนี้ละอัน ช่วงนั้นเป็นช่วงที่สมัยนั้นเป็นอ่ะตอนช่วงเสง ตอนช่วงเสงอ่ะทีนี้ละ อัน เราบอกให้อ้วนอยู่เวียงพอแหละเราบอกให้อ้วนไปลิ้นเฮือนเสียนะสิคาเป็ดไม่อย่างสู้กินเสียเนี่ย แล้วอ้วนบ่ค่อยมักเราปันเดือนะบ่ค่อยมักเราละความหมายความคิดของอ้วนก็คือ ซีอัน สิไปเฮ็ดจังไดก็ได้ให้เราสั่งเฮาแล้วบ่ให้เรามาวนวายเฮาหั้นนะ อูก็เลยตัดสินใจสิไปเนาะไปกินเป็ดเฮือนเราเนาะ แล้วทีนี้ อูไปอูก็บ่ได้ไปแค่คนเดียวไปแค่ตัวเองได้เอาหมู่ไปทุกคน
ไปหลายคนได้ทุกคน
เอาหมู่ไปนำทุกคนอูเอาหมู่ที่แบบ เอาหมู่ไปนำกัน8คนเนาะทุกคนเอาหมู่ไป7คนรวมใส่อูเป็น8คนไปนะทุกคน
วีรกรรมสุดโหดเลย
ไปกินเป็ดเฮือนเขาไปกินแล้วก็ซั่วๆทุกคนกินแล้วบ่ล้างถ้วยอีกนะกินแล้วแล้วก็ถ้วยอันเดียวก็กองสะอยู่เฮือนเขาอะไรบ่ล้างถ้วยบ่อีหยังให้แล้วก็หนีมาเลยอันแล้วก็ออกมาเนาะ
แม่น
เราก็ออกมาแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็ อันบ่ติดต่อกับอายนั่นเลย
<laughs>
<laughs>
วีรกรรมนี้สุดโหดเลย
แท้จริงมันเป็นเรื่องที่บ่ดีเด้ แม่นบ่ควรเฮ็ด
เวลาอันนั้น แบบเฮาเซ็งแล้วเนาะอูเนาะเฮาเซ็งแล้วแล้วเฮาก็จะมีหมู่กันอยู่อัน5-6คนประมาณ
อืม อืม
8-9คนนี่แหละทุกคนหลังจากเซ็งแล้วแล้วก็อูก็ส่วนแด้
อืม อืม
ซูไปกินปิ้งเป็ดว่าซั่น
อืม
<laughs> พากันขี่รถไปตุกเราไปกับอูสินะแล้วก็แบบสอนรถกันไปเนาะแม่เนาะ
เออ แม่นซ้อนรถกันไปบ่ฮู้ว่า ไปมื้อนั้นไปมีอีฝน
เฮาก็ยังน้อยเด้
มีอีฝนมีอีตุมีฝนมีตุ มีวันมีตุก
มีวัน
มีอู้ มีสาง
มีสางอีน้อย
น้อย
นางน้อย
พอดีเป็น8คนนะทุกคนไปนำกันนะคือแบบ
8 คน
วีรกรรมเขาก็ไล่เนาะหลังจากที่เรียนจบอ่ะ หลังจากเรียน ไปกินอันนั้นมาแล้วก็เฮาก็ไปซะอีกว่ะ มาลิ้นเฮือนอีฝนเนาะ มาลิ้นเฮือน
บ่ได้เข้าบ่ได้เข้า
เพราะว่าเขาเส่งแล้วเพราะเรียนหนึ่ง
เสียงแหลบพังเย็นหนึ่งบ่ได้เข้าเฮือนญี่ปุ่นนะ ไปเก็บของ
กูไป รู้สึกก็ไปแว่
ไป ไปแวะหน่อยนึงเนาะ
หน่อยนึงแล้วก็แยกย้ายกันกับเพื่อนนี่แหละแต่ว่าส่วนหลายฮั่นเวลามีอันเวลาไปลิ้นเสือก็คือสิมักพากันไปลิ้นอ่ะ
ยังอยากกันกับเพื่อน เป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มล่ะ
เป็นกลุ่มเป็นก้อน
แม่น แล้วก็ไปลิ้น ไปลิ้นอันนั้น
ไปแคมป์ของกันซั่นฮ้อนบ่ฮ้อนไปทางอยู่ต้นกองต้นไม้
ไปเคียมของ แม่น ไปลิ้นเคียมของไปหั่นไปนี่ไปซั่นแหละแต่ว่า
ไปหลายๆคน
แม่นแต่ว่าอันโตสิ่งที่อันสมัยเรียนตอนนั้นเฮ็ดไปก็คือแบบอันไปกินเป็ดเฮือนเขาแล้วแบบพาหมู่ไปนะฮั่น
บ่ ล้างถ้วย
แท้จริงหั้นมันเป็นสิ่งที่บ่ถูกเฮ็ดบ่ถูกทุกคนคันบ่ไปก็คือบ่ไปเลยหั้นนะคันถ้าไปเฮือนเขาก็ต้องแบบว่านะแต่ว่าบ่แต่จุดประสงค์ตอนไปซุนั้นก็คือแบบว่าอัน อยากแบบเฮ็ดให้เขาลาบเขาจื้อแล้วเขาบ่ให้เขามาวนวายเฮาให้เขาสั่งเฮานะเพราะว่า อันเฮ็ดแนวบ่ดีเขาเจ้าสั่งอะนะแบบว่าบ่ต้องให้เขามาวนเฮาอีกหั้นนะเสีย
เดี๋ยวนี้เขาลาบเขาจื้อบ่
ลาบ ลาบแหงลาบแหงลาบแบบลาบแหงเลย
ลาแท้ๆลา เอาแท้ว่าเนี่ยนะทุกคนเนาะ
กินเป็ดแทนเขากิน
ไปกินเป็ดทันเขาน่าจะประมาณ 3-4 ตัวดีวะ
โอ้ 3-4 โตพอเลยเนาะ
เออ
กินประมาณ3-4 โตพอเลยทุกคน ผมแม่นกินน้อยๆเลย
เพราะว่าเขาไปหลายคนเลย
แม่เพราะว่าเขาไปหลายคน
เพราะว่าเขาไปหลายคนเนาะอัน น้องตุ๊กน้องอูแล้วก็มูเป็น
อืม
8 คนแล้วไปเจออันมูอายนั่นอีกสอง
เออสอง
11 คน
11 คนไปฮั่นเฮาก็คิดอยู่แล้วยังเฮาตอนนั้นเฮาก็เป็นเด็กน้อยเด้เฮาก็แบบว่า ก็มีความขี้ย้านเด้หั้นแหละเฮาก็เลยแบบ
เขาเอามูไปหลายๆคน
แม่นเฮาไปใส่เฮาสิมักเอามีไปหมู่ไปนำกันเวลาไปลิ้นไปอันเดอยู่เวียงเฮาแบบมันเป็นสังคมที่กว้างสังคมใหญ่อะทุกคนเวลาเฮาไปลิ้นใส่แบบไปลิ้นห้างหรือไปลิ้นหยังกะย่าหรือว่าแม้แต่ตอนไปเข้าห้องน้ำมันเดก็ต้องแบบมีหมู่มีคู่
มีมูไปนำ
มีหมู่มีคู่ไปนำ
ติดกันไปนำเนาะ
แม่น ช่วยเหลือกันสิหั้นนะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปซะอีกว่าหลังจากนั้นก็บ่ค่อยได้ไปซะแล้วเนาะมีแต่แบบไปโรงเรียนเดี๋ยวปกติเนาะ
ไปโรงเรียนแล้วก็มาไปโรงเรียนแล้วก็มา
เออแล้วก็บ้าน
แล้วมีอันมือนึงที่เฮาอันไปกินอันจุ่มอยู่เฮือนอันเฮือนตูดิ
เออกินจุ่มมัน
กินจุ่มอยู่เฮือนตูรวมกันหลายๆคนแล้วไปแคบคองไปแคบคองตุ้งยังมีหูบอยู่เด้อันที่ทาย
เออ แม่น แม่นบ่ บ่มีละกูน่ะ
อันตัวไปตัวยังเห็นบ่หูบอันที่ครูทายอันมีหลายๆคนเนาะ
โอ้บ่เห็น แล้วก็มีไปซะอีกว่าหลังจากนั้นก็เรียนจบชั้นสูงแล้วก็ หมู่หลายๆคนผู้ที่อ่ะนี่มีกลุ่มรวมกัน8 คนหั้น
ก็ได้แยกง่ายไปเฮ็ดเวียก
ก็ได้แยกย้ายกันไปบางส่วนหลายเขาหั้นนั่น ไปเฮ็ดเวียกแต่ว่าอู้กับตุ๊กหั้นเลือกที่จะแบบ
เลือกที่จะเรียนต่อ
เลือกที่จะเรียนต่อ
น้องตุ๊กน่ะบ่ตั้งเจอแบบว่าอันไปเสิงนะแบบตั้งเออลองไปเสิงเบิ่งถ้าได้ก็ได้ถ้าบ่ได้ก็ไปเฮ็ดเวียกสินะ
แม่น
มาแล้วติดทั้งสองเนาะอู้เนาะ
แม่น
อ่า
อู้อยู่รายชื่อคนมีประมาณ30ปลายกว่าคนที่ติดเส็งสอบติดหั้นน่ะตุ๊กเป็นคนที่สุดท้าย ของห้องอู้เป็นคนที่6นี่แหละประมาณนี้แหละตามรายชื่อที่ติดมากะ ไปช่วงนั้นมันเป็นอ่ะเขาเอิ้นว่าอันเดียวว่ามันเป็น ต่อการค้าต่อเนื่องรุ่นน้ำอิฐหั้นนะการค้าต่อเนื่องรุ่นน้ำอิฐมันก็เลยแบบว่า
แม่น
เขาจะรับตั้งเฮียนแด้สินะ
คนก็ค่อนข้างติดหลายเลยเนาะ
อืม
คนที่มาเฮีย
แล้วก็มีบางคนบ่ติดเด้
แม่น
เส้นผ้าสิงคอนก็บ่ติด
ได้สำห้อง
เออได้สำรอง
ได้สำห้อง
ก็คือถ้าบ่มีคนมาเฮียนก็จังค่อยแบบว่า
จึงได้
จึงค่อยเฮียนจึงค่อยได้เฮียน
ถาวร
อืม
ตู้มาอยู่อันมอซอนี่เฮาไปใส่
เอาตอนอันไปเซ็งอันธนาคารก็ไปวะ
วีรกรรม เสียงธนาคารกลับไปเออบ่ได้ไป
ตัวบ่ได้ไปวะ
บ่ได้ไปหาบ่ประกันแล้วก็เมา
โอ้ เซ็งธนาคารอันนี้ไปได้อันนี้ก็อีลักไป แต่ว่าลักบ่ฮู้ว่าติดหรือบ่ติด
อัน เพราะว่าเฮารับบ่ประกันแล้วอัน
อืม
ธนาคารเขาละเซ็งเนาะ อืมยังเมาค้างอยู่ก็เลยบ่ได้ไป
ยังนะ ยังบ่ทันได้อันเซ็งนะกูยังไปเซ็งกับอเล็กกับอันเขาอันนั้นยังไปอยู่ ทุกคนมันแบบว่าอยู่ลาวเขาแบบว่า แต่ก่อนสมัยอู้กับตุกเฮียนนี้ตอนช่วงนะฮันนี่ มันจะมีปริญญาตรีอยู่แค่มศเนาะทุกคน
แม่น
แล้วแบบนี้ละ อันแต่ว่าอันทางการธนาคารหรือว่าสถาบันธนาคารมันก็มีปริญญาตรีแต่ว่ามันต้องเป็นสายที่แบบเขาต้องจบชั้นสูง3 ปีก่อนแล้วจะค่อยไปต่อเอาปริญญาตรีแบบเขาสิเรียนควบกัน4 ปีแล้วจบปริญญาตรีเลยมันบ่มีระบบแบบหันเสียนะแล้วทีนี้ระบบที่อู้เรียนอยู่วิทยาลัยอู้หันก็คือบ่มีระบบปริญญาตรีฉะนั้นอู้กับตุกจบแต่ชั้นสูงแล้วก็เลย
จบสูงๆแล้วก็ไปต่อ
ก็เลยเอาอันคะแนน GPA ของการเรียนทางเมื่อ3 ปีหั้นน่ะไปยั่งยืนไปสอบไปยั่งยืนว่าเราได้เกรดเฉลี่ยประมาณเท่านี้เท่านี้แล้วเราก็จังค่อยไปสอบเข้าอีกเทื่อนึงคันติดก็ติดบ่ติดก็บ่ได้เรียน GPA ที่เขาเอาก็คือต้องเป็น GPA ที่ 3.00 เนาะ
แม่น
GPA 3.00 แต่ว่าอันมาเรียนอยู่การค้ากับมาเรียนอยู่อันมศนี่คนละเรื่องกันเลยเนาะ
แม่นต่างกันขนาดปานได้เรียนคืนอีกเหรอทุกคน
แม่นปานได้เรียนแบบบทเรียนเก่าคืนหมดสินะ
เราอันอยู่อันมซจะมีกิจกรรมหลายหลายเนาะ
แม่น
ตอนนั้นอยู่กันค่ะว่ามีกิจกรรมเหรอยังบ่พออยู่มซเนาะ
แม่นยังบ่มศ
อยู่มซนี่มีทุกอย่าง เฮายังได้ไปผ่อนอีก
แม่นได้ไปฟ้อน
<laughs> ไปผ่อนเปิดอันงานกีฬา
แม่นได้ไปย่องไส้อีกได้หันย่องยอเขาเอิ้นไปย่องไส้
ฝนตกอีก
อืม
พายุเข้าดอกมื้อนั้นพายุเข้าแฮง
แม่น แต่ว่าหมู่ที่เรียนนำกันรุ่นเดียวกันมาที่อันนั้นหัน คืออย่างเช่นตุกเนาะอู้เนาะอเล็กอันในพวกนี้ส่วนหลายเป็นพวกที่บ่ไปเฮ็ดเวียกประจำจักคนเลยพวกนี้
อยู่เฮือน
เออ
อยู่เฮือนละลา
พวกนี้บ่ไปเฮ็ดเวียกประจำจักคนเลยซอกอเล็กก็ขายเครื่องออนไลน์เนาะส่วนตุกก็เฮ็ด YouTube แล้วก็ขายเครื่องออนไลน์ส่วนอู้ก็ เฮ็ด YouTube แล้วก็เฮ็ดเวียกอีหยังกับแม่แล้วก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกประจำ <laughs> ส่วนหลายพวกนี้เป็นอันนี้หมด
วีรกรรมตอนเด็กมีบ่เอามาเล่าดู มาเล่าให้ฟังหน่อยเด้อ
บ่ค่อยมี
บ่ค่อยมีวะ
บ่ค่อยได้ไปไสเดะ
โอ้ตอนยังน้อยเลยแม่อันนี้น่ะ
อืม
ตอนมัธยมไปเฮียนเพิ่มน้ำหมู่
อืม
ขี่รถเฮียงกันไป
อืม
สามคัน
อืม
เฮียงกันไป คันหนึงเกาะแม่นเกาะเรียบสามคันเลยข้างแปว
อืม แม่นอยู่อันสมัยตอนสมัยเรียนนี่แต่ว่าตอนยังน้อยนี่ก็เป็นพอขี้ดื้อภาษาเด็กน้อยหั้นแหละแต่ว่า
ขี้ดื้อ ตามขี้ดื้อ
หลังจากใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็บ่ค่อยมีวีรกรรมอันนี้ละแล้วก็ไปเรียนเวียงก็เป็นวีรกรรมที่จื้อบ่ลืมก็คือสิแม่นไปกินปิ้งเป็ดอยู่เรือนผู้บ่าวแล้วเอาหมู่ไป8คนนั่นแหละทุกคน
บ่ค่อยได้ออกไป
<laughs> เฮาบ่มักเขาอะนะเฮาอยากเฮ็ดให้เขาอะ สั่งเฮาแบบบ่ให้เขามักเฮาแบบเซาอ่อนบ่ให้มาวุ่นวายกับเฮาซี้น่ะหลังจากที่ไปกินเป็ดเขาแล้วแล้วก็
ตลกไป
บล็อกเฟซบล็อกอันเดอร์บล็อกอันเดอร์ทุกอย่างเขาหมด <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นหมู่กันอยู่เฟซอยู่เดะยังแบบอันเป็นรุ่นอ้ายรุ่นน้องกันอยู่แต่ว่าแตะกี้หั้นนะเว้าเรื่องแตะกี้
แล้วเอาเมียแล้วว่ะ
<laughs> บ่ฮู้คือกัน อันนี้เป็นเรื่องเล่าแต่สมัยนั้นทุกคน กะนี่เนาะทุกคนมาเล่าให้สู้ทุกคนฟังประมาณนี้
วีรกรรมของน้องอูเนาะทุกคนเนาะ
มีน้องตุ๊กแล้ว แล้วก็ที่พากันเอาข้าวไปส่งแม่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวแต่งกินกับซิสุกละ
เขาสิพากันไปให้
จะเอาข้าวไปส่งแม่ก็เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนอูสิพาตุ๊กขึ้นภูเบิ่งดูสิรอดบ่ภูบ้านอูสันแหงเด้ ลองเบิ่งเอาทุกคน
ลองเมืองเนาะทุกคนเนาะขึ้น
ว่าสิรอดบ่
แต่ภูซำเหนือเรามาขึ้นภูลองซานมั้ง
แมน สำหรับวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อูคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย